ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา มารอบนี้แล้วนะทุกคน มารอบแยกนอย มีคนอยากได้แยกนอยเนี่ยก็จะทำให้นะคะ ทุกคน รอดูซิว่าจะมีเป็นจังไดเนาะ เอาโทรศัพท์หนูไปไหนเอาอยู่นู่น อ่ะ มา พิเศษ พิเศษแบบใดมา พิเศษแบบใด ไปบ้างนะ มา ไปนี่เลยอ่ะ ไปได้นะคะ ไปสี่ห้าสองหนึ่งไปได้หมดเลยนะคะ ชอบสี่ชอบห้าชอบหนึ่งชอบสองก็ว่าไปนะคะ สี่เจ็ด หนึ่งสี่ก็วินก็ได้แต่อยากจับเจาะให้นะทุกคน สามสี่ห้า โอเค หนึ่งสองศูนย์ทุกคนวินนี่ดิ ให้ลงดูดาวก่อนนะ ห้าหนึ่งอาจจะเป็นห้าเจ็ดก็ได้นะคะทุกคน เอาศูนย์ใส่ก็ได้นะ ถ้าใครมีทุนนะ ถ้าใครมีทุนก็เอาศูนย์ใส่ไปก็ได้นะคะทุกคน เอา นะคะ นี่ ฮะ เป็นไง เดาไปเรื่อยนะสำหรับ เก้าสองสองเก้า เนี่ย หกสองสองหก เดาไปเรื่อย เขาชอบมานั่นเอง อ่า ชอบสี่ไปสี่ ชอบห้าไปห้า ชอบหนึ่งไปหนึ่ง ชอบสองไปสอง ไม่ชอบ ผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ นะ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  สี่หก โอเค ได้ยังไงก็ได้สี่อยู่แล้วมา แคปเลยค่ะ แคปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ เด่นสองกับห้าก็อยู่ในนี้หมดแล้ว สองหนึ่ง สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะทุกคน นี่คือนอยกิจนะ เอ้ย พิเศษหนูขอโทษ พิเศษนะคะ พิเศษนั่นเองนะครับ อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ